สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง Nekkung Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเที่ยว เราไม่ได้มาพูดประสบการณ์อะไร แต่เราจะมารีวิวของกัน วันนี้ก็จะเป็นพวกหูฟัง True Wireless True Wireless ของ Mi Xiaomi นั่นเอง ผมจะเอามาให้ดู สอง ตัว สอง ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของปีนี้ เพิ่งออกมาเมื่อเดือน สอง เดือนที่แล้วเอง ก็คือมันจะเป็น สอง ตัวที่แตกต่าง แตกต่างยังไง ก็คือ สอง ตัวนี้มันจะเป็นหูฟังที่ Halfear หรือว่าใส่เข้าไปเหมือนมันไม่ใช่ใส่เข้าไปลึกๆนะ นั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Inear Inear ก็จะเป็นหูฟังที่เหมือนว่ามันจะเป็นรูแล้วสอดเข้าไปในหูได้เลย ซึ่งสองแบบเนี้ยมันจะมีข้อที่แตกต่างอยู่เหมือนกัน แต่มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดี เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ เป็นหูฟังสองตัวที่เพิ่งซื้อมาจากทางช่องทางออนไลน์ Lazada กับ Shopee ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ปลายๆ หลังจากรับส่วนลดแล้วอะไรแล้ว ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ กว่าบาท ซึ่งตัวนี้เปิดตัวมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ขายแค่ หกร้อย กว่าบาทเท่านั้น อ่ะ เรามาดูทีละตัวกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ อันนี้มันเป็นหูฟัง True Wireless อ่า ของ Xiaomi เปิดมาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะ คือหูฟังตัวเนี้ย มันจะเป็นหูฟังที่ใช้ฟังเพลงได้ ใช้คุยได้ ไมโครโฟนรองรับนะ สามารถคุยโทรศัพท์คุยอะไรกันได้ ซึ่งอันเนี้ยการออกแบบดีไซน์อ่ะ มันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากเกินไป คือมันถือว่าเรียบหรูมากเลยอ่ะ ตัวเนี้ยดูสิ ขาวๆ คล้ายๆกับ AirPods แต่ไม่ใช่ <laughs> ซึ่ง อ่า หูฟังช่วงค่อนข้างชอบดีไซน์มันนะ คือดีไซน์มันสวยมาก คือแบบเวลาใส่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน คืออันเนี้ยมันจะเป็น half half ear คือมันจะไม่เข้าไปลึกมาก ทำให้หูไม่อื้อ ซึ่งมันจะใส่สบายกว่า มันจะไม่ทรมานหูมากตัวเนี้ย ซึ่งมัน อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของมันนะ แล้วการออกแบบดีไซน์น่ะ ถือว่าโอเคเลย แต่ตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือใส่แล้วไม่หูอื้อ สบายหู ใส่เนี่ย เวลาเขย่า เขย่าก็ไม่หลุดนะ แต่ถ้าเกิดเขย่ามากอาจจะหลุดได้ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าไปข้างใน มัน มันเกาะอยู่ตรงนี้ แล้วข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการพูดคุยโทรศัพท์ไมค์ของมันนะ นี่จะเป็นช่องไมค์มันจะอยู่ข้างล่าง ซึ่งตัวเนี้ยเหมือนกับป้องกันเสียง noise เสียง เสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมาก ซึ่งถือว่าเหมาะกับการคุยโทรศัพท์ แต่ในส่วนของการฟังเพลง การฟังเพลงถ้าเกิดเราไม่ได้ มีการเข้าไปตั้งค่า อี คิว ของเพลงอ่ะ มันจะเสียงค่อนข้างจะแหลมมาก ซึ่งถามว่าถ้าเกิดเราโหลดตัว อี คิว มาแล้วหรือเราไปปรับ อี คิว การตั้งค่า อี คิว อ่ะทำให้เบสมันขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยได้เยอะมาก อย่างเช่น อ่า ตัวนี้ อันนี้ อ่า เห็นไหม เป็นชื่อแอปว่า Bass Booster แหละ อันนี้เป็นของ Android นะ คือของ Android อ่ะ มันจะไม่มีการตั้งค่าในโทรศัพท์เลย เหมือนของ iPhone หรือ iOS ซึ่งถามว่าเราก็ไปหาโหลดได้ แต่ที่โหลดมาดูหลายๆแอปอะ คิดว่าแอปเนี้ยดีสุดแล้ว Bass Booster เนี่ย อืม นั่นแหละ เราเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้ตั้งค่าเบส Equalizer Equalizer ก็คือจะเป็นตัวเหมือนกับว่าทำ balance เสียงให้มันดูนุ่มดูอะไรเงี้ย คือหลังจากปรับแล้วอ่ะคือช่วยได้เยอะมาก พูดเลยว่าดี แต่ถ้าเกิดไม่ปรับคือเสียงแหลมมาก ไม่ไหว นั่นแหละ ปุ๊บ อ่า แล้วทีนี้มาถึงในส่วนของการเชื่อมต่อ ตัวเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นของ Xiaomi ถ้าเกิดใช้กับโทรศัพท์ของ Xiaomi อ่ะ สมมติว่าเรากำลังจะเปิดใช้งาน เปิดมาปุ๊บ แล้วสมมติเครื่องนี้เป็น Xiaomi มันจะเชื่อมต่อให้ได้เลย คือเหมือนกับว่ามันจะขึ้นมาว่าต้องการจะเชื่อมต่อไหม แล้วกดโอเคไป แต่ถ้าเกิดในส่วนของโทรศัพท์อื่นๆ หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์ ตัว iPad ตัว iPhone อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของ Xiaomi อะ เราต้องเข้าไปต่อเอง ซึ่งการต่อก็เข้าไปใน Bluetooth Bluetooth ซึ่งก็เป็นการเชื่อมต่อปกติแค่หาตัวที่ชื่อว่า หาตัวที่ อ่า นี่ นี่จะเป็นหน้าต่าง Bluetooth ซึ่งเราต้องไปหาตัวที่ชื่อว่า Mi ที ดับเบิลยู Earphone ทู Basic เราก็เชื่อมต่อมัน แต่จะบอกว่าข้อเสียของมันอีกข้อหนึ่งคือค่อนข้างที่จะเชื่อมต่อยาก ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้หลายเครื่อง อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนไปเชื่อมต่อ อ่า หลังจากเราใช้อันเนี้ย เราอยากจะเปลี่ยนไปเชื่อมต่อกับ อ่า iPad หรือว่าโทรศัพท์เครื่องอื่นๆ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องอื่นๆน่ะ เราต้องเหมือนกับว่าเราต้องจับคู่อีกครั้งหนึ่ง อืม เหมือนมันไม่จำ เหมือนมันไม่จำอ่ะ คือแบบถ้าเกิดเราจะเชื่อมต่ออีกเครื่องหนึ่งก็ต้องไปจับคู่ใหม่อีกอะไรเงี้ย เหมือนกับว่าลบแล้วก็จับคู่ใหม่ แล้วมันจะค่อนข้างที่จะเชื่อมลำบากนิดนึงในครั้งแรกถ้าเราไม่รู้จักมัน เราต้องใจเย็นๆนิดนึง อาจจะปิดเปิดหรือว่าเปิดปิดอันนี้เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อได้ แต่หลังๆรู้สึกเริ่มชินละ มันจะเริ่มจำเครื่องไง นั่นแหละ ซึ่งถามว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรนะ ในการที่เชื่อมต่อ พอเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บมันก็โอเคเลย อ่ะทีนี้ ตัว อี คิว ของ Android ใช่ไหมที่โหลดมาเป็น Bass Booster แต่ถ้าเกิดเป็นใน ระบบ iOS อะมันจะมีให้เลย เราเข้าไปที่ตั้งค่า อันนี้เป็น iPad เราเข้าไปที่ตั้งค่า ปุ๊บ พอเข้าไปที่ตั้งค่า เราจะสามารถเลือก ในส่วนของเพลง พอเลือกเพลงปุ๊บ ไปที่ อี คิว มันจะมีให้เลือกหลายอย่างมากใน อี คิว ตัวนี้ มีจะมีทั้ง Bass Booster Bass Reducer Classical Dance ได้หลายหลายแนวเลย คือแบบสามารถเลือกได้เลยโดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มนะ ในส่วนของการเชื่อมต่อก็เหมือนเหมือนกัน ก็คือจะต้องเข้าไปเชื่อมที่บลูทูธ นะครับ อ่า ตัวนี้กันบ้าง ตัวสีดำ มันชื่อว่า Xiaomi Omthing Airfree ก็คือตัวเนี้ยจะเป็น In-Ear เปิดปุ๊บ อ่ะ เปิดมาจะเป็นงี้ เนี่ย นะ เป็น Inear มันเป็น Inear ซึ่งเวลาเราเสียบเข้าไปอ่ะ เนี่ย นี่ข้างขวา นี่ข้างซ้าย เนี่ย พอเสียบเข้าไปแล้วอ่ะ หูมันอื้อมาก คือแบบถ้าเกิดใช้ในการคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อย work เพราะว่าเราไม่ได้ยินเสียงของตัวเอง พอด้วยความที่เราไม่ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะ มันอึดอัด แล้วเหมือนกับว่าหูมันอื้ออยู่ตลอดเวลา เวลาเราพูดปุ๊บมันจะแบบอื้ออื้ออื้อตลอดเลย นี่เป็นข้อเสียของมัน แต่ถามว่าไมค์อ่ะ โอเคไหม ไมค์ก็โอเค เคยทดสอบลองคุยแล้ว ไมค์ก็รับเหมือนเป็นป้องกัน noise ได้ดีอะไรได้ดี ส่วนเสียงเพลงอยากบอกว่าสุดยอดมาก เป็นน้องๆ AirPods เลยทีเดียว เสียงคือแบบไม่ต้องโหลด อี คิว ก็เสียงเพราะเสียงนุ่มได้ตัวเนี้ย คือเบสหนักมาก คือฟังหืมสุดยอด ตัวเนี้ยข้อดีของมันอีกอย่างก็คือเวลาเราฟังเพลงอ่ะ เราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรบกวนข้างนอกเลย มัน มันเป็น Inear ไง มันอุดทุกอย่าง มันทำให้เราไม่ได้ยินเสียง พอไม่ได้ยินเสียงปุ๊บ การฟังเพลงของเราก็จะบันเทิงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ตัว ตัวเนี้ย เนกจะเอาไว้ฟังเพลงมากกว่า ส่วนตัวสีขาวอ่ะ เอาไว้คุยโทรศัพท์ หรือว่าก็ฟังเพลงบ้างในบางโอกาส เผื่อแบตหมดอะไรเงี้ยก็สลับกันใช้ ซึ่งสองตัวเนี้ย เมื่อรวมราคาแล้วอ่ะ ไม่ถึงพันห้า โอ้โห มันมีหลายฟังก์ชันมาก คือมันใช้งานได้แบบค่อนข้างครอบคลุมนะ สำหรับเนก เพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้หูฟังก็ใช้ฟังเพลงคุยโทรศัพท์อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วเสียงอ่ะไม่ได้แย่เลย ถ้าเทียบกับ AirPods ก็คือน้องๆ AirPods เลยทีเดียว แล้วในราคาระดับเนี้ย หกร้อยกว่าบาท หกร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้น ซึ่งตอนเนี้ยยังมีโปรโมชั่นอยู่ใน Shopee แล้วก็ Lazada ซึ่ง ระยะเวลาในการจัดส่งก็ไม่นานนะ แป๊บเดียว ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองแบบอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ราคาถูกมาก ย้ำว่าถูกมาก แล้วอันเนี้ย สองตัวเนี้ย สามารถสั่งการได้จากการที่เราอะสามารถกดจากอันเนี้ยปุ๊บ ถ้าเกิดเรากดสองครั้งปุ๊บ เพลงจะหยุด แล้วถ้าเกิดกดสองครั้งอีกรอบหนึ่งเพลงจะติด แล้วข้อดีของมันอีกอย่างก็คือ ฝั่งนี้ฝั่งขวาปุ๊บใส่เข้าไปอ่ะ เวลาเราฟังเพลงอยู่ปุ๊บถอดออก เพลงหยุดพอสทันที มันดีมาก คือแบบมันเหมือนเป็นอัตโนมัติให้เลย แต่ในขณะเดียวกันตัวนี้เวลามันจะไม่มีเซ็นเซอร์จับนะ ตัวเนี้ย เวลาเราฟังปุ๊บ อันนี้ปุ๊บ โทษที เวลาเราฟัง แล้วเราถอด เพลงจะยังไม่หยุดนะ เพลงจะมีอยู่ มันจะต่างกันตรงนี้ อ่า แต่ในส่วนของเซ็นเซอร์จะคล้ายๆกัน ทางขวากดสองครั้งเพลงหยุด แต่เซ็นเซอร์มันไม่ค่อยทำงานนะ อืม ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธของตัว Omthing Airfree นั้นก็คล้ายๆกัน คือไม่สามารถเชื่อมต่อหลายๆเครื่องติดกันได้อะไรเงี้ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดเชื่อมต่ออีกเครื่องนึงก็ต้องไปจับคู่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่ถ้าเกิดในส่วนของเครื่องโทรศัพท์ของ Xiaomi จะจับคู่กับหูฟังของมัน มันก็อัตโนมัติได้เลย ง่ายมาก แต่สำหรับเราก็คือไม่ได้เป็นอุปสรรคมากในราคาระดับนี้เนาะ มันก็โอเคอยู่ แล้วจะบอกว่าดีไซน์มันกระทัดรัดมาก คือพกพาไปไหนก็สะดวก อืม ชอบ เนี่ย ถ้าเกิดเราเอามันใส่ไปอย่างเงี้ย มันก็ชาร์จอยู่ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ หูฟังตัวนี้ ข้างขวากดสองครั้ง หยุด อ่า กดสองครั้งเปิด อ่า อันเนี้ย ถ้าเกิดข้างซ้ายอ่ะ แตะสองครั้งมันจะไปที่ Siri เราจะสามารถสั่งการได้ อย่างเช่น เราจะให้ Siri ทำอะไร เราก็สามารถสั่งการผ่านไมค์ได้เลย อืม แต่ตัวเนี้ย มันเป็น มันไม่ค่อยทำงานนะ รู้สึกกดสองครั้งแล้วมันไม่ค่อยติด อืม แต่ แต่มันก็มีเซ็นเซอร์อยู่อะ แต่เซ็นเซอร์มันเหมือนกับว่าทำงานช้ากว่าตัวสีขาว ซึ่งก็เป็นข้อเสียอีกนิดนึงของมัน แต่ใดๆก็ตามแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามากสองตัวนี้ สำหรับคนที่มองหาหูฟัง True Wireless หรือว่าเป็นหูฟังไร้สายอะไรเงี้ย ในราคาย่อมเยา มีประสิทธิภาพ มีแบรนด์นิดนึง อ่า แบรนด์ของ เป็น เป็นแบรนด์ Xiaomi อะไรเงี้ย ก็แนะนำสองตัวนี้เลย ออกใหม่ ล่าสุด มันดีมากจริง <chuckles> ใช้มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ชอบมาก สอง ตัวนี้ หลังจากนั้นคือไม่ได้ใช้หูฟังตัวอื่นอีกเลย อย่างหูฟังของ Sony อะไรเงี้ย ก่อนหน้านี้ที่ใช้เป็นหูฟังตัวนี้ ตัวนี้มันใหญ่มาก เป็นหูฟัง wireless เหมือนกัน แต่มันใหญ่มาก มันพกพาลำบาก แล้วแต่เสียงมันดีนะ แต่แบบรู้สึกว่ามันพกพาลำบาก แล้วบางครั้งฟังแล้วมันปวดหูอะไรเงี้ย มันหนีบเกิน ก็เปลี่ยนมาใช้สองตัวนี้ ซึ่งคุณภาพเสียงรักพอๆกันเลย สองตัวนี้ถือว่าหูฟัง True Wireless ที่กำลังมาแรง อ่า เหมือนกับว่าแล้วค่อนข้างฮิตมากในช่วงเนี้ย คือแบบมีคนสั่งเยอะมาก ขายดีมาก อยากจะให้แบบเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ชอบฟังแบบ True Wireless อ่า ชอบฟังแบบหูฟังไร้สาย แต่ต้องการหาหูฟังที่มีคุณภาพในราคาย่อมเยา บอกเลยว่า สอง ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เราก็ซื้อไว้ สอง ตัวเลย เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมด <laughs> ตัวนี้ไว้ฟังเพลงแบบ Inear แบบเบสแน่นๆ มันๆ ตัวนี้ไว้แบบเน้นคุยอะไรเงี้ย แบบใครขาเมาส์ เน้นซื้อตัวเนี้ยคุยทั้งวัน ได้เลยแบบ โอ้โห สบายหูมาก <laughs> นั่นแหละครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ ก็ชอบหรืออะไรเงี้ย ก็กด Subscribe หรือกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย